วันนี้เลือกหุ้นที่หนึ่งทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เลือก
อืม
XO มาแนะนำนะครับ เราเคยแนะนำเป็นหุ้นเด่นมาทีแล้วเนาะตัวนี้แล้วก็ราคาขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ในช่วงที่เจอมรสุมข่าวโอไมครอนเนี่ยราคาก็เลยย้อนกลับลงมา
โอไมครอน
แต่ว่ากราฟเนี่ยยังสามารถยืนนะครับที่แนวรับหลัก 18.3 ได้เนี่ยลงไปแตะปุ๊บเด้งกลับยังไม่หลุดต่ำกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยทรงเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมากๆนะสำหรับตัว XO นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือค่าเงินบาทอ่อนมากเลยนะ ตอนนี้
อืมค่ะ
จะ34เหรียญ34 บาทต่อดอลลาร์แล้วตรงนี้ก็เป็นบวกกับกลุ่มส่งออกนะครับ พี่ต่ายมองไงฮะ XO ยังดีแน่นอน
ค่ะ คือพื้นฐานเนี่ย Q3 เขาสะดุดไปนะคะ Q3 สะดุดไปเพราะว่าเจอเรื่องโควิดของในประเทศ แล้วก็ซัพพลายเออร์ที่เป็นคนซัพพลายเออร์พวก packaging ให้อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขวด เป็นฝา เป็นฟอยล์ที่ปิดขวดซอสนะคะ ก็เจอผลกระทบในเรื่องของโควิด โรงงานมีแรงงานติดเชื้อ ทำให้ส่งของพวก packaging เนี่ยมาให้ XO ได้น้อยนะคะ Q3 เนี่ยก็เลยสะดุดไปค่ะ ก็สะดุดกันไปทาง supply chain พอมาณปัจจุบันค่ะ Q4 สถานการณ์เริ่มดีขึ้น ก็คือภาพโควิดเป็นอย่างที่เราเห็นนะคะ โรงงานอะไรต่างๆ กลับมาใกล้เคียงกับปกติมากขึ้นแล้วค่ะ ซัพพลายเออร์ของ XO ก็เหมือนกันค่ะ พวก packaging อะไรต่างๆ ก็เริ่มทยอยส่งมอบกันได้มากขึ้น XO ตอนนี้มีหน้าที่ที่ต้องเร่งกำลังการผลิตค่ะ เพื่อที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าได้ ลูกค้าเนี่ยจะเป็น distributor ที่อยู่ในต่างประเทศ ซื้อของเข้าไปแล้วไปวางขาย ในร้านที่เป็น Modern Trade อีกทีหนึ่งนะคะ รายได้เนี่ย 70-80% ของ XO เป็นการขายเข้าไปในยุโรปค่ะ แล้วก็ขายไปใน Modern Trade เนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ ทีนี้ลูกค้าที่อยู่ในเมืองนอกเนี่ยเขาต้องการที่จะวางแผนแล้วว่าเดี๋ยวจะมีการทำโปรโมชั่น มีการจัดอีเวนต์ ทำการตลาดอะไรยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มาในจังหวะที่ดีค่ะ XO กำลังคลี่คลายปัญหาตัวโควิดที่มาจากซัพพลายเออร์ได้แล้ว เร่งกำลังการผลิตของตัวเอง แล้วก็คงจะส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าได้ทันนะคะ Q4 เนี่ยรายได้น่าจะเริ่มกลับมาฟื้นตัวค่ะ ผลประกอบการตัวเลขกำไรก็จะฟื้นตัวด้วย เพราะว่าของเขาเนี่ยเป็นธุรกิจผลิต พอเป็นธุรกิจผลิตถ้าสามารถใช้ตัว มีการ utilize ตัวเครื่องจักรได้มากขึ้น จะได้ economy of scale มากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ตัว gross margin เนี่ยปรับตัวดีขึ้นด้วย ในแง่ของสถานการณ์ตัวราคาวัตถุดิบอะไรต่างๆ ถือว่ายังอยู่ในระดับที่ดีมากนะคะ พริกกระเทียมน้ำตาล หรือแม้กระทั่งกล่องกระดาษขวดเพชรอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ปรับขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะ มีการล็อกราคาล่วงหน้าไปจนถึงสิ้นปี 2022 แล้ว คิดว่าปัญหาเรื่อง inflation ที่เราพูดกันเนี่ย XO น่าจะเป็นคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบค่อนข้างน้อยนะคะ ตัวค่า freight ที่ปรับตัวแพงขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นหน้าที่ของลูกค้า ลูกค้าต้องเป็นคนรับผิดชอบในแง่ของค่า freight นะคะแล้วก็
อื ม
XO ได้เข้าไปช่วยลูกค้าในการหาสายเรือ จริงๆก็เป็นหน้าที่ลูกค้าเหมือนกันค่ะในการหาสายเรือ แต่พอหายาก XO ก็เข้าไปช่วยนะคะ ที่ผ่านมาเลยไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ
ค่ะ
สามารถหาเรือแล้วก็ส่งมอบสินค้าให้กับลูกค้าได้นะคะ แต่ก็คิดว่าตัวกำไรเนี่ยจะกลับมาฟื้นตัวตั้งแต่ไตรมาส 4 เป็นต้นไป Q1 Q2 ปีหน้าน่าจะอยู่ในโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดมีการออกสินค้าใหม่แล้วด้วยค่ะ เป็นซอสกัญชงนะคะ ออกมาตัวแรกจะเป็นซอสสีเขียว แต่เขากำลังทำซอสกัญชงที่เป็นสีแดง แล้วเดี๋ยวจะทำซอสที่มีส่วนผสมของ CBD อีก คิดว่าคงน่าจะได้เห็นสินค้าใหม่ทยอยออกมาเรื่อยๆนะคะสำหรับระยะถัดไป กำไรการเติบโตในปีนี้ยังเติบโตดี ปีหน้าเติบโตดีค่ะ แล้วก็มี upside ด้วย เพราะว่าจริงๆ แต่ทำปีหน้าของเขาไว้เนี่ยต่ำกว่าเป้าหมายของผู้บริหารนะคะทำรายได้โตไว้อยู่ 6% ค่ะ แต่เป้าหมายของบริษัทเนี่ยตั้งเป้าโตอยู่ 10-15% นะคะ
อืม
แล้วถ้ายังมีโควิดแบบนี้ยังมีโอไมครอน จริงๆ พอพูดถึงโอไมครอนเนี่ยเป็นบวกกับ XO นะคะ เพราะว่าดูจากที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย เวลามีโควิด แล้วถ้ายุโรปล็อกดาวน์เนี่ย คนต้องอยู่บ้านค่ะ แล้วก็ซื้อซอสซื้อเครื่องแกงอะไรไปทำอาหารทานเองที่บ้านค่ะ
ไปทำกับข้าวเอง
ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นในนี้ก็จะเป็นอานิสงส์บวกแหละ แต่จริงๆเราไม่อยากให้เกิดแบบนั้นนะคะ แต่ถึงไม่มีโควิด คิดว่ารายได้เขาก็จะกลับมาโตได้อย่างต่อเนื่องค่ะ มีการทำ support ในแง่ของ distributor ตัวค่า listing fee ให้ขยายไปใน channel ต่างๆ มากขึ้นสำหรับในส่วนของ modern trade นะคะ ตัวนี้ก็เริ่มเห็นผลแล้ว ในแง่คำแนะนำยังแนะนำซื้อนะคะ ราคาเป้าหมายที่ให้ไว้เนี่ยคือ 22 บาท พื้นฐานดีเลย แล้วก็เทคนิคก็เป็นอย่างที่นิกบอกไปว่าก็น่าสนใจค่ะ